เฮ้ยไอ้เบิ้ม ลงน้ำไปเลยมึง
มันชื่อเบิ้มอ่ะพี่
พี่ตั้งชื่อให้เมื่อกี้
เลยได้ไหม
เอาเอาเอาทองคืนเลยได้ไหม เมย์เปียกไม่ได้ที่สกปรก
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
นกบวกนกเป็นนกบวกนก
หนองลีครับ
นี่
ข้าวกระบอกน้ำฮะอย่าลืม
ของน้ำนี่หว่า
ไก่มาโยกโยกโยก
ท้ายของชีวิต
คืนนี้
ก็ยอมจะละ ยาก
อันน้อยนิด
อะไรเขาเรียกว่าอะไรที่จุดไฟแบบไม่มีไฟหรอ
เขาเรียกไฟซิล
คิดถึงพี่ๆทุกคน
หน้าสามหน้าสาม
ไอ้เหี้ยที่อาสาแม่งไปลำบากกว่าเราแม่งยังเข้าไปส่งเลยไอ้เหี้ย
เจ้านกเอ๋ยเจ้า
ไอ้เหี้ยหนอง
เคยอยู่บนกอไผ่
มา มา แม่งก็รู้ พอมันเป็นบทที่หลังๆมาก
ใจ ชมไผ่ชมพฤกษ์นา
แต่ไม่
สำเนียงเสียง
ทำเหมือนแบบให้เขาเป็นวิญญาณอยู่ในโลกเนี้ย เออประมาณนั้น แต่นั่นก็คือเรื่องจริง พูดไปใครได้ยินไม่มีใครได้ยิน
ไม่มีใครไม่มี
เนี่ยเหมือนเรื่องเนี้ยเหมือนแบบ เนี่ยเนี่ย
เป็นเพียงสามัญสำนึก และการรวมทางนอน ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นกับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหิน ความแห้งแล้งความชุ่มชื้นอย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจนอย่างไหนที่คนชอบกัน อยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แม่ไม้ต้นสายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากเขาถ้ามึงหล่อเลี้ยงผู้คนในแทนทอนกามนี้เราจึงมาร้องเพลงร่วมร้อง
โอเคฮะเรื่อยๆนะ
เสียงเพลงจากใจ เมืองนั้น
วางครับบอกนะ
มีความสีวิไล
จะได้อัดคลิปจบไง
มี ป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินวนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน คนหากินสัตว์ก็หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนก็งดงามงามน้ำใจ ไหลเป็นสายทานชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้
พี่พิชิต อ่ะวิดีโอพี่
มีสัตว์ป่า
อ๋ออืม
ความสมดุล
ภูไหวเปล่าภู
คือคุณตามธรรมชาติ ดินน้ำลมฟ้าอากา
ไอ้ภูเดินแล้วเว้ย
ศ เติมบาชุบชีวิตคน
อะไรนะ
หมู่ไม้พันธุ์
เฮ้ยแบกมาตั้งนานนะเว้ย
อยู่กันมาหลายชั่วคน ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์ ปูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหา
คุณแอนนาครับ
ทร
ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นก็กลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหิน ความแรงล้างความชุ่มชื้นเพียงใดที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจนยังไงที่คนชอบกันมันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ทุกสายต้นน้ำลำธารนะมาจากป่าสู่เมืองจากเขาเธอเมืองหล่อเลี้ยง
นี่เป็นผู้จัดการแล้ว
ผู้คน
สมัครคนเดียวผู้จัดการ
นี่ใครมีเบอร์โจ้บ้างเนี่ย
มีเบอร์ว่ามีเบอร์
เดี๋ยวมาโทรมาขายบัตรเครดิต
ใจเมืองนั้นมีความศิวิไลและมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน คนหากินสัตว์ก็หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งาม งดงามงามน้ำใจไหลเป็นสายทานชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า
เจ้าดอกตะขบ ขอเชิญ พับกบกับสีชมเหลือง
นกนกเป็นนกกลุ่มเราตอบได้เลยค่ะว่า ไม่ค่ะ
มา พี่น้องปองดองสัมพันธ์และกันด้วยใจ ไม่ว่า ที่ไหน ไกลไกลนั้นเราก็พี่น้องกัน ชีวิต เกิดมา คุณค่าสำคัญในความเป็นคน บากบั่น ฝึกฝน อดทนและคนที่เขารออยู่ ดู โรคภัยหัวเราะฮ่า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  ดู ฝูงชนร้องเรียกเราเราห่วงหา ทำอย่างไร ป่าช้าหัวใจได้สุขสำราญโรคภัยแผ่วพานจากผ่านด้วยแรงพี่น้องร่วมกัน พวกเรารักกันพี่น้องร่วมกัน นั่นไงแล้วคนที่เขารออยู่
นี่มึงทำลายใช่ไหม
ดู โรคภัยหัวเราะฮ่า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  ดู ฝูงชนร้องเรียกเราเราห่วงหา ทำอย่างไร ปราชาด้วยใจได้สุขสำราญโรคภัยแผ่วพานจากผ่านด้วยแรงพี่น้องร่วมกัน พวกเรารักกันพี่น้องร่วมกัน นั่นไงแล้วคนที่เขารออยู่ เราร่วมสร้างสรรค์รักกันรักกันรักกันน้องพี่ เราจับมือกันเพื่อความสัมพันธ์ให้มันยั่งยืน เราไม่ใช่อื่นไกล เหมือนครอบครัวใหม่ ร่วมทุกข์ ร่วมใจ ไม่ได้นี้ ดู ครอบครัวใหม่เราก้าวไกลกว่าใคร ไหนไหนอี
เลย
ก เป็นความสุขใจ เหนืออื่นใดครอบครัวใหม่เรา
กัญชาใช่ไหม นี่ขนาดยังไม่ดูดนะเนี่ย
เอ้า เราไม่ใช่อื่นไกล เหมือนครอบครัวใหม่ รวม ร่วมใจ ไม่ได้นี้ ดู ครอบครัวใหม่เราก้าวไกลกว่าใครไหนไหนอีก เป็นความสุขใจ
อะไรอะไร
เหนืออื่นใดครอบครัวใหม่เรา ลอยโผบินจากแผ่นดินทะเลสีครามความเหงาเอ่ยเหมือนคอยเหยียบย่ำให้ทรมาน ฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทายสู่จุดหมายที่ไกลลิบตาเพียงพบเจอทุกวันเห็นหน้าอิ่มเอิบดวงมา ดอกไม้ แย้มกี บานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์มิโรยรวงผ่านจากใจเราขอ
เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวร้าน พี่ค่ะนะ พี่อาโป
อโปกระดูกหมาครับ
มอบความรัก
ผมไม่ได้พูดนะ
ด้วยใจภักดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองความหวังดีต้องมาปกป้องทั้งตื่นและฝัน
ติดกอไผ่แล้วปลูกกอไผ่เลย
ดอกไม้ แย้มกี บานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์มิโรยรวงผ่านจากใจเราขอ มอบความรักด้วยใจภักดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองความหวังดีจงมาปกป้องทั้งตื่นและฝัน
แล้วก็ไอ้บุ้มสไลด์สไลด์ไปไปฝั่งนู้น
ความหวังดีต้องมาปกป้องทั้งตื่นและฝัน
เฮ้ยใจเย็น สูงสูงๆมันจะเสียว
และความ
อันนี้ไม้ไม้
เออน่ะไอ้นั่นไอ้เหี้ยเจมึงอย่าเลยโอ้ยพี่ถ่ายไม่ทันว่ะ เฮ้ยพี่เจจัดกูกูโหดไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย
คลิปนั้นยังอยู่อ่ะ
ของเจ้าลุกโชน
ลงมาเว้ย
นี้เจ้านอนทอดกายจากป่าไป ดวงใจกังวล วาจาของเจ้าจริงจัง มีพลังเหมือนดังมีมนต์ นักสู้ของประชาชน จะมีกี่คนทำได้ดังเจ้า นาคาเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยและห้วยขาแข้ง สองมือเจ้าเคยฟันฝ่าอีกสองขาเจ้ายังยังไป ลัดเลาะตุ้มตุ้มบุ่มไม้ ตะเวนไทยให้ความคุ้มครอง ดูแลสารสุขสารสัตว์ในป่าดกชันตามห้วยลำคลอง ขาแข้งนุ่นดังขาน้องสองขาเจ้ายำนำความร่มเย็น
ลาบอยสัตว์ ลาบอย
นาคาเสถียรเป็นบทเรียน ราชการไทย ถือประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่ ถึงตัวจะตายไม่เสียดายชีวา เช้าวันที่หนึ่งกันยาในราวป่าเสียงปืนกึกก้อง หยาดนี้เพื่อน้ำตา
เรียกเป็น
รอง
เรียกเป็นเพื่อนพวกมึงเลย
จากข่าวรายการป่าหัวใจ
ไอโล
เสมือนมาด้วย
วิญญาณเจ้าจงรับรู้ดวงที่ยังอยู่ยังยืนหยัดต่อไป
พลอยพลอยพลอย
หนึ่งสองสาม
สืบเผยรับให้สบาย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
จากโลกไป
มะละกอมะละกอมะละกอ
มิให้สูญเปล่า
กล้วยกล้วยกล้วย
สื
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ล
บเผ ยเจ้าจากไป
กล้วยส้ม
สูญเปล่า สืบเผยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเผยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเผยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า
อุ้ยเหี้ยตัวเบอเริ่มเลย
นี่ไงมาแล้วไอ้มดนั่งนั่งนั่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเว
โอเคอะพี่
เออ
ย์
แม่งชัดเลยอ่ะ
หนุ่มพเนจร
พอมันปรับภาพได้อ่ะ
ไกลกลางฝั
แบบเท่ๆเอาแบบในตำนานอ่ะ
น ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน
ไม่ไทย
ฝันเจ้าฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเลืองมาลา
ราคาถูกก็ทำได้
โอ้ยามนี้แล้ววีแดแสงโลยลา
ไม้ก็ใช้ไม้ช่างแหละหาหาไม้มาเองไม่งั้นแพงไม่ราคา
แต่คุณาเจ้ายัง ตาสู่รัง
แบบกัน
โรงงานเฮี้ยๆเลยทางเข้าอ่ะ
บินไปเธอเจ้านกน้อย
เฮี้ยๆแบบ
กันดาร
ผู้น่าชัง
ที่ปั๊มยาบ้าไว้
ตราบชีวิต
ไม่ไม่กันดารแต่แบบมันไม่เก็บของ
ชีวิตเจ้ายังเดิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจบิน
แต่มันลามขึ้น
แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน
อะไรเขาเรียกว่าอะไรที่จุดไฟแบบ
ปีกยังบินตา
ไม่มี
เขาเรียก
ยังจ้อง
ไฟหรอ
เขาเรียกไฟเซลล์
มองตาม บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์
เฮ้ยบ้าไปแล้วโอ้โห
หนุ่มพเนจร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไม่ได้อ่ะ
กระเป๋าเดินทา
ร้อนมือป้าตอนจุดอ่ะ
โชว์โชว์ช่วงโชว์ของ
งไปเธอสู่ขอบฟ้ารา
ดับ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 
ดับเฮียอะไรเล่า
รักเพราะชีวิตเจ้ายังเดิ
ว่ากูจะเข้ามา
น
ดอกกองได้ไง
บิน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 ไป
ไปทำด้วยกัน
บินไป
ไม่ยาก
บินไป
อ่านไปแล้วเหรอ
เหมือนใจนี้
อืม ไม่ได้อัดตอนทำนะ
เสียงดนตรี
สัตว์
อัดตอนติด
บรรเลงเหมือนใจนี้ แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาลิน ปีกยังบินตายังจ้องมองทางบนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทางมุ่งไปเธอสู่ขอบฟ้า ราลาน โลกไม่รักเพราะชีวิตเจ้ายังเดิม โลกไม่รักเพราะชีวิตเจ้ายังเดิม
เฮ้ยเมื่อกี้ดีแล้ว
อย่ากลับคืนวันเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างกันรองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้เธอหายสู้ไม่หวั่น
ท้ายของชีวิต
คืนนี้
คือรางวัลและความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีความงาม ถ้าเธอข้ามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายล้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีความหนาว ถ้าเธอขับถอยไปฉันคงเกิด
มีกำลังใจเต็มร้อยอะ
ฉัน ยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจ ให้เธอหายล้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้
น้ำเย็นเป็นอย่างนี้นี่เอง
นิรันดร์มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง เกิดจากคันลองให้ไฟมองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้เธอหาสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เมื่อชีวิตผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัว
อ่ะมึงทำอะไรนะ
คืน วันอัน
ไอ้มีอะไรพี่ ผมเรารักกัน
อะไรนะเก๋ไม่ได้กินข้าวอ่ะ
กินกินเหมือนเดิมแต่อาจจะกินช้ากว่าหน่อยแค่นั้นแหละ ถามน้องๆให้ทำกับข้าวอะไร
อาจหลงทางไปไม่ยากเย็
มึงไม่ต้องมาเข้าใกล้กูมึงออกไปเลยไอ้เหี้ย
น คืนไหน
เก๋ขอโทษ
ใจเพ้อฝัน
ไอ้เหี้ยพัด ใช่เลยอ่ะ
คืนและวันฝันไป ไกลลึกโลก
มึงเลยไอ้เหี้ยพัด
ดัง นกน้อยลิวล่องลอยแลกลมโบก
แม่งแล้วก็เล่นเกมกันทุกคนเลยนะกูเดินลงมาคุยด้วยไม่มีใครคุยกับกู
พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ
ต้องจำเป็นต้องพัก
ทุกที่เกิดซ้ำ
แล้วก็บวก
เพราะใจนั้นพร่ำเพ้อ
อร่อยอ่ะ
หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อตัว คืนและวันอันน่ากลัวกลัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสิวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนละวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิวร่องรอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล นกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ เสียงเพลงจากใจ ชมไผ่ชมพึกพนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ประสบเสียงเพลงปรึกษา ที่มาของเสียงดนตร
ไม่รุ่นผมไม่มีซองี
กูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหา ทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระหองระเหิน ความแห้งแล้งความชุ่มชื้นยังไงที่เราชอับใจ
ผมคร บ
ความร่ำรวยความยากจนยังไงที่คนชอบใจมันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ สายลำน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองที่เขาทั้งบึงหล่อเลี้ยงผู้คนในแดนคอนเกต เราถึงมาร้องเพลง ร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ
สวัสดีฮะ วันนี้ เรา มาเดินทางไกลกันนะครับ อยู่ที่ อยู่ที่ไหนครับแบงค์
หนองลีครับ นี่
เนี่ย ตอนนี้อากาศอุณหภูมิ วัดจากเทอร์โมมิเตอร์อยู่ที่ประมาณสามสิบแปดองศา
ผมว่าร้อนกว่านั้นพี่
ร้อนกว่านั้นนะ เดี๋ยวเราดูสมาชิกของเราหน่อยฮะ นี่ครับนี่
นี่ครับ
พัดฮะ อันนี้ทางนู้นครับ
นี่ครับนี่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 
คุณต้านะครับผม
อ่า ข้างข้างหน้าพี่ข้างหน้า
ข้างหน้านั่นจะเป็นลูกทัวร์นะครับ ที่มากับเรา
อุ้ยนั่นพี่คนนั้นคนนั้น
โอ้โหคนป่ากำลังเยี่ยวเลยครับ แม่ออกมาโอ้โหเท่มากเลยสุดยอดเลยครับ
<laughs>
แหมสัมภาษณ์นะอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้ย โอ้ยหนามปักครับ
เอาไปจริงๆเหรอ
ให้คนได้
เฮ้ยมันต้องรู้นะว่าที่ไหน
ไปไหนต่อพี่
ตอนนี้เรา สุดทางแล้วนะครับ
โอ
เรามากันที่นี่ฮะ
้
หน่วย
เป็นเพียงสามัญสำนึก
พิทักษ์ป่า หนองรีครับ
นี่
สวยครับฟ้า สีสดใสมากครับ รายการ
รายการอะไร
รายการของเรานะฮะ ต้องขอ จบ การถ่ายทำเพียงเท่านี้พบกันใหม่ตอนหน้า เจอกันครับสวัสดี
ความแรงความชุ่มชื้นอย่างไรที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจนยังไงที่คนชอบกันมันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นสายต้นน้ำลำธารน้ำมาจากป่าสู่เมืองจากเขาสะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแดนก่อนยามนี้เราจึงมาร้องเพลงร่วมร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจเมืองนั้นมีความศิวิไลแต่มีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเหลือแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกินคนหากินสัตว์ก็หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนก็งดงามงามน้ำใจไหลเป็นสายทานชกเจวันทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า